สวัสดี
เป็นรอยเพราะ
วันสงกรานต์ปีสองห้าหกเจ็ด
อย่าไปฉี่ใส่ตากันนะ
อ่ะ
เล่นอะไรกันอะ
คุณป๊าป๊าค่ะเมื่อกี้น้องฉีดใส่ตาหนู
รอเอาโดนยิงแล้วค่ะโดนยิงแล้วค่ะ อ่ะเล่นกันอยู่สามคน ยิงเขาคืนสิ ยิงเขาคืนสิ
นิดาอย่าอย่าเล่นนะ
ใช้ปืนลูก เอายิงเขาสิ
สู้กันไม่ได้หรอก
เออสู้เลยนี่ด้ายิงเขา เร็วๆสองสองพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ป๊าป๊าไม่สู้
นิดายิงเขา
พี่
นิดาสู้เขาเร็วนิดายิงเร็ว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 
หนูไม่สนุก
เขาหมดแล้ว
หนูไม่ลง
เขาน้ำหมดแล้วก็สนุกเพราะยิงกันนี่แหละ โอเคไหม
ไง บอกแล้วอย่าสู้เล่นไม่ได้
เติมน้ำเป็นเปล่า ทำไมอ่ะ เจ๊หันมายิ้มให้หน่อย เจ๊ขาเจ๊หันมายิ้มหวานให้ได้ไหม
อืมอืมไม่เล่นน้ำไม่เอา
เอาลงไปเล่นกันเลยสามพ่อลูก
ป๊าป๊าลงมาไหม
นิดาเอาเอาน้ำใส่ตรงนู้นสิใส่สีเหลืองอ่ะ เอาน้ำใส่กระบอกสีเหลือง
ไม่อันนี้ไม่ใส่ไม่ได้
ใส่ได้
เสียงเพลงทรงซอมันไม่ออกมา
ใส่ได้นี่อ่ะ
เข้าใจไหมเพลงทรงซอ
นารินมานี่ป๊าป๊า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ป๊าป๊าไม่สู้
นิดายิงเขา
พี่
นิดาสู้เขาแล้วนิดายิงเร็วเร็วเร็วทำไมคะ มีเด็กกินน้ำ
ป๊าป๊าเติมน้ำลึก
แล้วมาว่าเติมน้ำลึกก็น้ำลึกมันถึงสนุกไง หนูเรียนว่ายน้ำมาแล้วหนูก็ต้องเล่นดีๆ no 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 ไม่ทำเขา ไม่ทำเจ้ลูก
ลูกอันนี้ไม่ใช่ตัวน้ำหนูจะ
อ่ะเก็บลมตีขา
หลังน้ำ ตัวน้ำ แม่ ลูกอ่ะแม่ลืมลูกลูกตัวเล็กลูกจะจมน้ำไหมลูกจมจม
จะจมทำไมล่ะ
เอออ่ะ
อ่ะลอยน้ำสิ
ถ้าลูก ถ้าลูกเติม ถ้าลูกจมน้ำบอกจะได้เอาห่วงยางให้ พอยดาริน ทำแบบนี้ดารินน่ะก็ยุ่งเหยิง
อะไรยุ่งเหยิง
แล้วที่ใส่เราขอหายไปไหน ดูนี่ เออเออเธอบอกว่าเธอจะเล่นไงเราให้เธอเล่น
ใครสนุกมาก
เออเออ
ขอน้องเล่นห่วงยางบ้าง
น้องอ่ะหนูว่าให้อันนี้แล้วน้อง
นิดาขอน้องเล่นห่วงยางบ้าง
ห่วงยางอันนี้ตั้งแต่หนูเป็นเด็กเล็กจิ๋วเลยมันยังอยู่เลย
แบ่งปัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ป้าต้องเก็บให้หนูก่อน
ดาริน ดารินตีขาสิคะ
หนูยังไม่เล่นน้ำเลย
ตีขาดิกดิกสิคะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
โอ๊ะ